เทศบาลนครรังสิตนำโดยนายชยุสินพูนพัก รองนายกเทศมนตรีนครรังสิต นายชูชาติชัยมงคลพัก ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นายกเทศมนตรีนครรังสิต นายชั้นรักสูงเนิน สมาชิกสภาเทศบาลนครรังสิต พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครรังสิต และอสมหมู่ที่สี่ ร่วมกันลงพื้นที่กับมูลนิธิพลังพุทธคุณ โดยอาจารย์ฤาษีเนธาพุทธคุณ ครอบครัวนายวัสกรบัวศรีและเพื่อน เข้ามอบสิ่งของอุปโภคบริโภคและเงินช่วยเหลือ ให้แก่ผู้พิการติดเตียง ที่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าเก้า ชุมชนร่วมมิตร หมู่ที่สี่ ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นความร่วมมือกัน ระหว่างมูลนิธิพลังพุทธคุณ โดยอาจารย์ฤาษีเนธาพุทธคุณ ครอบครัวนายวัสกรบัวศรีและเพื่อน ได้รวบรวมเงินบริจาคและสิ่งของจำเป็น อาทิ ข้าวสาร อาหารกระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แพมเพิร์สผู้ใหญ่ เพื่อนำไปช่วยเหลือนางสาววัฒนาเขียนประดิษฐ์ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ผู้พิการเส้นเลือดในสมองแตกติดเตียง ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ โดยอาศัยอยู่กับน้องชาย ซึ่งความเป็นอยู่ลำบาก โดยในเคสดังกล่าวได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครรังสิต ได้ส่งข้อมูลผู้พิการและรูปภาพของบ้านที่พักอาศัย